สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ
สวัสดีจ้า
กับยายนุ้ยหัวล้านกับอีสวย เช่นเดิมค่ะสามคน มาอย่าง มาหอดใส่
มาป่วน
ลงป่า
มาป่วนพี่น้อง
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คนป่าเขาเมือง
คนปลาของเมือง
คนป่าเขาเมืองพี่น้องจ๋า
ลงแล้ว
บอแต่ว่าท่านส่งให้อันคนป่าเขาเมืองพี่น้องจ๋าเบิ่ง รถหลายหลายพูนจอดให้พี่น้องเขาเบิ่งค่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอามากันสามคนค่ะ มาอีหยัง มาหายางเล่นพี่น้อง ลงทางมา
ไม่ได้เขา ไม่ได้เขาโคกเฮ็ด
ไม่ได้เขาโคกเห็ดพี่น้องลงทางมามื้อนี้ หลงทางมาวันนี้เราหลงทางมาค่ะ
ไปแล้ว เครื่องนั่นไปแล้ว
เครื่องใดไป
เครื่องนั่นขึ้นแล้วไปแล้ว
ยายหนุ่ยอยากเห็น
มาบ่ทันเลย
ยายหนุ่ยมาบ่ทัน
ทายบ่ทันมันอยู่ไกลเนาะ ไปแล้ว เอา
ยายหนุ่ยจะมาอย่างเกาะยายหนุ่ยมาร้านเจ้าก็บ่เข้าป่าเห็ดมัน้น่ะ
โอ มาเบิ่งเครื่องบินพี่น้องยายหนุ่ยบ่เคยเห็นเครื่องบินเห็นอยู่เที่ยเดียวไปกับหลาน อันนี้อยากเห็นอีก
แต่ยายหนุ่ยมาเบิ่งเครื่องบินค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว
เอาคือสิลงไปชั้นนึงเฮ็ดหยัง
เอาติจากแล้วยายหนุ่ยพายางเนาะโอ้พี่น้องขออภัยขออภัยค่ะพี่น้อง
เอาให้ย่างรถวะ เอาไปหานั่งร้านไป
ทางเทิงถึงเหนือคงไปนั่งไหม
นั่นวะ
ข้างบนเหรอ
ก็อยู่ทางเทิงนั่นแหม ร้านซุมหม้องนั่งอันอีหยัง
อยู่ชั้นสามอ่ะ
แม่น
เอาคือว่ามันแดดค่ะ
เข้าทางไหนหม้องอันที่ไปส่ง โอ้ยกล้องงามเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พายายหนุ่ยมาย่างสนามบินกับอีซวย
คือมาเซิมเซิมเซิม
หนาของอ้วน
เอา เดี๋ยวพี่น้องจ้า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวเบิ่ง หน้ากล้องอีหนุ่ยก็เป็นแบบนี้หมดน่ะ เอาไหม
อุ้ยสวย
สวย
เอาอีกว่าหันนั่นกำลังสิว่ากล้องคือเป็นแก้มแดง
พี่น้องจ้า
โอ้มันขึ้นอันนั้นเองเนาะมันปรับเอง
ๆเอาเดี๋ยว
เอาเตี่ย
หนึ่งสอง
อืม
มันปรับเองอยู่มันหาท่วง
กระท่วงว่าแก้มมันเป็นอย่างคือแดงๆสิดิ
เนาะเขาคือบ่ได้ทาแก้มแดงมาติพี่น้องถ่วงกัน
โอ้ เรียมันคือบ่ขึ้นสิดิ
มันปรับเองมันน่ะนะเห็นบ่
ใช่ โอ้ว่าซั่นติ
เออว่าซั่นบ่โอ้คือเลิศแท้กล้องยายหนุ่ยเลิศเลิศพี่น้องจ๋า
ทรง เอาอาศัยกล้องเพิ่นเนาะข่อยก็สิเจ้าค่อยสิเซลนะ
ที่แรกว่าสิพากันไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องสามคนเนี่ย
เอา นี่มันไทยบ่ไปไกล
ที่แรกว่าสิพากันไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
เอา ไปหยังวะ
หนึ่งสอง
ที่แรกว่าสิพากันไปเก็บเห็ดพี่น้องเราบ่ได้ไปฮอดป่าเห็ดนะพี่น้องลงโคกมาจั่งใดค่อยมาฮอดสนามบิน
ผู้โดยสารขาเข้า
จั่งใดค่อยมาฮอดสนามบินนั่นขอนแก่นพี่น้องมาเฮ็ด ยายนุ้ย ยายนุ้ยแล่นนำก้นมาหยังซั้นเดะ
ฉันว่าเบิ่งร้านลาวไว้พาฉันได้ขึ้นไป
เอา
ชลบุรี
โอ้โห
พาอีหล่าไป
ห้องตำรวจ ตื่นหมดเลย
อีสวยสิไปเข้าห้องตำรวจพี่น้อง
ตื่นหมดเลย
พนักงาน
นี่แหละพี่น้อง นี่ ยายนุ้ยอะ
คนมากินข้าวผัดอร่อย
ว้าวสวยจัง
ยี่นุ้ยไทยเนี่ย
วิวตรงนี้คือสวยน่ะ
กล้องสวยๆ
ไปยิงพี่ว่าไง
เรารักประเทศไทย อุ้ยธงชาติไทยสวยงามมาก
เดินอย่ามาพี่
ยี่นุ้ยได้ปรับอย่างนั้นบ่ที่ว่าพื้นผิวทั้งหลังภาพน่ะ
บอก
คล้ายๆว่ามันสิอันแบบ
มันอัตโนมัติ
มันที่อัตโนมัติมันที่ปรับของมันเอง
ตีไปเขาย่างเหรียญทางพูน
ไปทางไหน
พูดน่ะ ซื้ออีหยัง
มีเงินที่จะไปซื้อนั่งกินน้ำนั่ง
เขา
นั่งเบิ่งชื่อกันเลย
บ้านนอกเข้ากรุงเนาะ พี่น้องเบิ่ง
ไปนั่งมุมคนก็ได้เนาะนั่งมุมใดก็ได้เนาะ
อุ้ยร้านกาแฟแบล็คแคนยอน
คุณได้
ข้างล่างเป็นที่นั่งของ
มันเป็นอันที่เป็นอันย่านเป็นเข้าเป็นที่นั่นเขาขึ้นมาเข้าสนามบิน
อ๋อ
อีหล่าก็ดีแท้
ว้าว ว้าวพี่น้องของฝากเยอะแยะ
ดูดีภาพ
อยู่ในสนามบิน อยู่ในสนามบินขอนแก่นเด้อเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่อันนี้ ดูดีผ้าไทย สวยอยู่เด้อล่ะเนาะอุ้ยชุดนี้สวยอะสวย จ้ะ สีม่วงๆ ที่เป็นผ้าแค่ครึ่งตัว ฮะ นั่งนี่ละ อ่ะนั่งเล่นอยู่นี่ เอานั่งรอ นั่งรออันผู้เพิ่นสิ เขาสิมา
ไปนั่งคุณก็ได้เนี่ยไปปะ
ไป
เก้าอี้หลายๆ
หาหม้องนั่งพี่น้อง
นั่งที่นี่เขานั่งหลายคน
เออ ป๊าด อืม ก็รอแค่นี้
ลงเครื่องจากโมงวะ
หืม
ลงเครื่องจากโมง
บ่าย 3บ่ายอุ้ย ไป ไปนั่งฉันจะถ่ายรูปให้เร็วๆ
กล้องฉัน
ถ่ายต่อค่ะพี่น้อง มันมานอนถ่า
เอาล่ะ คือผู้ให้แท้นี่
เนาะ นั่นมันคือผู้ให้แท้
มารับหลานค่ะ
คือบ่งามคือจั่งยายนุ้ยถ่ายสิ
มันหายเตะแล้วพี่น้อง มันว่าแต่ถ่ายรูปบ่งาม
<laughs>
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จ้าว่า จะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลานหญิง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า พี่น้อง สวัสดีจ้า